ครับอยู่กับผมอากิจคนเดิมอีกแล้วนะครับ เพิ่มเติมคือผ่านด่านแล้วใน aKizt Channal นะครับผมอยู่กันในเกม AFK Arena นะครับ ด่านที่ ยี่สิบเก้าขีดสี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูตัวละครที่ใช้กันนะครับ ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ <coughs> เพื่อให้เกมเลี้ยงตัว damage หลักเราไว้นะครับ หนึ่งนะครับเทซี่ สอง ทาริน สาม ไอซ์ สี่ โลแวน ห้า ลูเซียนนะครับ งั้นเข้ากันไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ไป ปุ๊บยังไงต่อ ลูเซียนกลางโลก ไอลง ulti ปุ้ม แล้วไง ยังไง โลแวนกลางชุดพลังงานให้เพื่อน เทซี่ เทซี่ปล่อยหลับ ลูเซียสกลางโลก ทารินฮิว ไอลง ulti ปุ้ม หายยกตี้ครับ ลองไปนอนคุยกับร่างมะม่วงเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมนะครับว่าเซตยังไงนะครับ เซตตัวละครยังไงนะ อันดับหนึ่งนะครับ สาวน้อยเทซี่ของเราเลยนะครับ อยู่แถวบนสุดนะครับ ส่วนตัวล่างแถวหน้านะครับ น้องทารินนะครับผม ส่วนแถวหลังนะครับ เราเอาไอซ์ขึ้นหลบมาไว้ข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้เอาไอซ์ขึ้นหลบมาไว้ข้างบน ก็คือเอาเพื่อกัน damage นะฮะจากฝั่งรอบที่แล้ว ส่วนตรงกลางเป็นโลแวนนะครับ สี่ ตัวที่สี่นะครับ แล้วก็ตัวที่ห้านะครับ ลูเซียนเรานะครับ เอาไว้ล่างนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอากิจ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ